สวัสดีค่ะแฟนคลับ FC ที่น่ารักทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์ พศ 2566 ล่าสุดน้องยูกิเพ็ญผกาก็ได้โพสต์ในเพจยูกิเพ็ญผกา 4 ปีที่ผ่านมาหนูขอขอบคุณประสบการณ์และมิตรภาพดีๆ จากหมอลำเสียงวิหค ขอบคุณบอสทั้ง 3 ที่ให้โอกาส ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆท่านที่คอยเคียงข้าง เป็นกำลังใจและคอย support หนูมาโดยตลอด มาถึงวันนี้หนูคิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้วจริงๆ การทำงานบนความอึดอัดใจ บางอย่างและปัญหาหลายๆ อย่างที่หนูต้องเจอทำให้หนูไม่สามารถไปต่อได้ หนูเชื่อว่าทุกคนล้วนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง หนูเองก็มีเหตุผลของหนูเช่นกัน จากวันนี้คงเหลือแต่ความทรงจำค่ะ แอดใจหายหมดเลย ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ แต่ก็เข้าใจนะคะ หนูก็คงจะอึดอัดรอบด้าน ขอเป็นกำลังใจสู้ๆนะคะ